เฮ้ยทำไมหางสั่นแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้มันชอบเอ้ยดีใจดูสิดูสิน้องกินใหญ่เลยอร่อยไหมคะลูกอย่าคาบไปลูกไม่เอาให้กินตรงนี้ค่ะอ่ะแทะแทะโอ้โห
ไฟมันแจ่มเหรอ
เออไม่เป็นไรเอออ่ะอ่ะกินแย่งกันนี่มาแย่งกันถ่ายของพี่มากิน
แย่งกันแล้วลูกให้ แย่งกันแล้ว
หน้าเธอไฟมันมันไม่เห็นหน้าเธอนะ
เดี๋ยว
ไฟมัน
เอาหันหันหันออกเออได้ไหม
นั่นแหละ
เอออ่ะ นี่นี่
เอ้ยกินแย่งกันใหญ่เลยอุ้ยแมวลุมเลย
สองไม้สองมือเลย
อุ้ยแย่งกันแล้ว
ดูสิ ดูดึงโอ้โหดึงดึงดึงนี่อ่ะอ่ะนี่นี่นี่อีกแผ่นหนึ่งลูกแผ่นหนึ่งของคิ้วอ่ะคิ้วนี่
มาอีกตัว
อ่ะเดี๋ยวฉีกฉีกให้
เออฉีกให้มันไปเถอะ
ฉีกฉีกเอาวางที่พื้นเดี๋ยวใจเย็นๆมา
โอ้ยแย่งกันละ
ฉีกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยฉีกฉีกวางที่พื้นอ่ะ
ไปตัดเอาใช่ไหม
เออไปตัดเอาเอานี่นี่อ่ะลูกอ่ะ
วางเลย
นี่นี่นี่โรเซ่ เอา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 อันนี้เอาฮอนฮอนนี่นี่นี่
ที่นี่มันกลัวเวลาจับกล้องอ่ะ
อืมใส่ นี่โอ้โหแต่ดีไม่ทันเขา เอออยู่เขากินกันนี่เออ
มาทุกตัวแล้ว
อืมทุกตัวละ เอา
มันกำลังเลยอร่อย
อืมอร่อยชอบ
แล้วในบ้านแมวก็ออกมาสิ
ให้เดี๋ยวไปให้ทีหลังได้
โอ้ยกิน
บ้านแมวนะถ้ายายลำเขามีปลาเขาจะสับให้ผสมกับอาหารเม็ดกินอ่ะ
อืม
มันกลัวเห็นไหม
ใครกลัว
เนี่ยมันกลัวกล้องเลยนะ
เออแต่ดีอะลูก
วางวางวาง อ๋อเท่าไหร่นะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จะได้ขายเร็ว
ไอ้เปอร์ไอ้เปอร์ตัวเบลอเลย ไปละไอ้เปอร์
เอออันนี้อันนี้อันนี้ไปค่ะที่ผัก
ได้ละอันหนึ่งไอเปอร์คาบไปละ
อืมอืมอืมเฮ้ยกัดมือแม่เออกัดมือ เอา
เออเออเมื่อกี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเห็นชัดดี
อร่อยไหมคะลูกอร่อยไหมเด็กๆแทะแทะ ยืนเอาลงจากข้าวไปเอาข้าว
โอ้คาบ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 ถ้าคาบปล่อยหมดเลยมันคาบอ่ะ
ลอง อืม ลอง
ฉีกเป็นชิ้นๆดูให้มันกิน
เออต้องฉีกเด้อ
อ้าว
เริ่มจะกัดกันละ
อืม
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวอ่ะอย่าอย่าตีกันเอาแม่แจกทุกตัวเลยฮอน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 เนี่ยแสนนี้แสนนี้แสนนี้อ่ะ
ฮ่าแย่งกันแล้วเอาไปไปไปลูกไป อ่าอ่านี่นี่
เปิม
เปอร์
นี่นี่นี่เปิด
ไอ้เปิมกลัวแสนนี้
เปอร์เปอร์เปอร์ ไหนใครยังไม่ได้อะโรเซ่ อ่ะ
ไม่พอไม่พอ
หมดทองซองให้ก็ไม่มีแล้วอะ
ฮอนฮอนคะ
นอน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 เอา
ฮอนนี่ฮอนฮอนฮอน
วางเลย
นี่มานี่ นี่มากินชิ
ไอ้เปิดฉลาด
เออ นี่ไป
เปิดไปแล้ว
นี่ให้โรส
เปิดคาบไปแล้ว
ให้แพนด้าให้วากิว อย่าแยกกันนี่เอา นี่นี่นี่เอาไปของแก
ไอเปอร์ฉลาดที่สุด
อู้น้องแมวชอบกินมากอะบอกเลยอะ น้องแมวชอบกินมากคนก็สามารถกินได้
โอ้ไอ้นั่นเออเลยนะไอ้กิวนี่นี่นั่นไอ้ฮอนนะ
ใช่ อ่ะฮอน
มันไม่เอาแล้วคุณเบื่อแล้ว
หมดเกลี้ยงเลยกินกันเก่งมากลูกๆนี่นี่โอ้โหหมดแล้วพอแล้วค่ะวันนี้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ให้กินอีกแม่ซื้อมาไว้เยอะแยะเลย อันนี้รสตับ
อืม เงิน เงินเด็กๆนี่อาหารอาหาร
นี่ลูกว่าไปถ่ายกับโอมกินบ้างก็ได้ถ่ายกับหมาบ้าง
โอ้โหหมาจะพอกินไหมนะ
ดูกินไปดูไม่งั้นลุมเฮ้ยลุมลุมก็สนุกดีนะ อร่อยหมดแล้วอร่อยหมดแล้วกินขนมกันหมดแล้วพอเลยแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้าย
ลองดู
แยกย้าย
ตรงนี้ก็